สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเกิดพ่อกร น้องดีเจจะมา ซื้อเค้กให้พ่อกรไม่รู้จะเป็นเค้กอะไร
โอ้ อ๋อไม่รู้จะเป็นเค้กอะไรเนาะ
เดี๋ยวไปชมกันเลย
โอเคบาย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีเค้กหน้ากากจิงโจ้หน้ากากซาลาเปา
ใช่ อันนี้เอลซ่า
แล้วก็อันนี้มาฟูดี้
เมื่อกี้เจสั่งเค้กอะไรให้พ่อนะ
เค้กสไปเดอร์แมน
เอ้ยเค้กสไปเดอร์แมน
เดอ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 
เราจะเอาไปสุขสันต์วันเกิดพ่อกรกันใช่ไหม
เรากำลังจะได้
นี่นะคะ ก็
วันก่อนเนี่ยเราไปดู Infinity War มาแล้ว
ครับ แล้วก็เลยแบบ วันเกิดพ่อกร
ใช่
เรามาดูเค้ก เขียนข้อความไหมสุขสันต์วันเกิดพ่อกรเขียนไหม เขียนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้
เค้กสไปเดอร์แมน
เค้กสไปเดอร์แมนมาแล้ว เดี๋ยวเราเอากลับไปเซอร์ไพรส์พ่อกรกันเนาะ
พ่อก็อยู่ที่รถ
ใช่ ตอนนี้พ่อกรเดินไปที่รถแล้ว ตอนนี้เราเป็นไงครับดีเจเราอยู่ที่บ้านแล้ว
ใช่
นี่เดี๋ยว ไป
พ่อกร
ว่า ไง
นี่
อะไรครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่บอก
อะไร
ไม่บอก
เฮ้ย S&P ด้วยเหรอว้าวเค้กวันเกิดเหรอ
ใช่
เอ้า เห็นว่าปีนี้ไม่จัด
ก็ไม่ได้จัดไง
อ้าว
แต่ว่าแบบ
ว้า ว
ว้าว
โหนี่ดูแค่กล่องก็น่าจะแพง เค้กอะไรเดี๋ยวบอกคุณพ่อก่อน เค้กอะไร
เค้กสไปเดอร์แมน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเกิดคุณพ่อ แต่ซื้อเค้กอะไรนะ
สไปเดอร์แมน
อ้าวก็
อะไรวะ
มันก็มีแต่เค้กสไปเดอร์แมนอ่ะที่ใช่ไหมดีเจที่แบบเป็นลายผู้ชายใช่ไหมที่เราไปดูเมื่อกี้
วันเกิดแกปีที่แล้วเนี่ยก็เค้กสไปเดอร์แมนใช่ไหม
ใช่
อะไรเนี่ย เอออ่ะไหนไหนลองดูซิ S&P เหรอเขาทำเค้กสวยไหม คือเคยไปดูเค้กเอลซ่าเขาโอเคอยู่นะ
ก็สวยนะลองเปิดดู
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปเดอร์แมนลองเพลงสไปเดอร์แมนก่อน
Spiderman, Spiderman, he's now Spiderman,
เดี๋ยวไหนดูซิ ชิง โอ้โห
โอ้
Spider,
โอ้เดี๋ยวเอาออกจากตรงนี้ก่อน มันดูมี value มากเลย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่หรอ
โอ้โห
เท่าไหร่แล้วนะ600กว่าบาท
โอ้โห นี่ก็คงจะเป็นเค้กที่แพงที่สุดในชีวิตนี้ คือพ่อกรต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยได้จัดงานวันเกิดผมพูดไปน้ำตาจะไหล อันนี้พูดจริงนะตอนเด็กๆเนี่ยจนเฮ้ยโหสุดยอดมากนี่ถ้าเป็นตอนเด็กๆคงแบบนี่อ่ะเดี๋ยวให้แม่มายลองถ่ายหมุนๆดู
จริงเหรอ ไหนดูหน่อย
มันสุดยอดมากเลยอ่ะ
อ๋อนี่น้องดีเจเลือกให้พ่อกรเองเลยนะเนี่ย
โอ้โห
นี่มีอะไรด้วยโอ้โหมาเวลตรงนี้ด้วย
มีคำว่ามาเวลด้วยเหรอ
ใช่
สุดยอด
คำว่ามาเวล กัปตันมาเวล
นี
อันนี้เขียนคำว่าอะไร
่ เขียนว่าอะไรน้องดีเจ
วันเกิดพ่อกร
สุขสันต์วันเกิดพ่อกร
โอ้โหสุดยอดขนาดแมวยังอยากกินเลยอ่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยว
โอ้โหดีใจ
ก็ปีนี้พ่อกร
ครับ
คำว่า
ว่าไงครับตอนแรกนึกว่าไม่จัดแล้วเนี่ยก็เห็นวันนี้แบบ
M A R
นี่ตอนนี้มันทุ่มหนึ่งได้เลยมั้ง
E ไม่ใช่
ใช่ทุ่
ดูข้างนอก <laughs> แบบค่ำแล้ว
มกว่า 2 ทุ่มแล้วเนี่ย
E L
ก็คุยกันแล้วว่าไม่จัดเพราะว่า
มาเวล
จริงๆก็ไม่ได้คือถ้าไม่จัดก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากมายแต่โหขอบคุณมากขอบคุณน้องดีเจครับตังแม่มายใช่ไหม
ใช่ <laughs> ก็น้องดีเจอวยพรพ่อกรก่อน
โอ้สุดยอด เดี๋ยวสิเอาอวยพรให้คุณพ่อก่อน
ดีเจอวยพรพ่อก่อน
เร็ว อวยพรเร็ว
ขอให้มีความสุขไม่จน
ขอให้มีความสุขไม่จน
ครับผม ไม่จนนะครับจะจนเพราะแกนี่แหละเวลาไปร้านของเล่นแต่ละทีเนี่ย
<laughs> ก็
โหค่ะ
เดี๋ยวเข้ากล้องเข้ากล้องมั่งดิ
เสียง
ก็วันนี้วันเกิดพ่อกรนะคะ
เอาคำว่ามาเวลก่อน
ครับผม
ขออวยพรให้พ่อกร นี่พ่อกร
ครับ
มีความสุข
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
ว้าย เอ้ยแกกินมาเวลไป
กินมาเวลไปแล้วอ่ะดีเจ ก็ขออวยพรนะคะให้พ่อกรเนี่ยสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
รักแม่มายกับน้องดีเจไปนานๆขออะไรอ่ะ
ขออะไรอย่างได้ไหมฮะ ขอมีเมียอีกคน
เป็นเจ้าชู้ เป็นเจ้าชู้
อันนี้กูให้ไม่ได้อ่ะ
ไอ้นั่นมันในเกมขายวุ้จัง
อ๋อ อ๋อย
มาปักเทียนปักเทียนปักเทียน
อ่ะเดี๋ยวก่อนปักเที่ยงถ่ายรูปก่อนได้ไหม
โอเคได้ นี่ โหเป็นเค้กวันเกิดที่แบบ
เด็กน้อยดีใจกินอะไรไป
ดีเจกินตรามาเวลเขาเรียกว่าอะไรกินมาเวลโลโก้มาเวลไปแล้วอ่ะ
ประเด็นคือ อยากจะบอกว่า
ไฟเช็คหาย
ไฟแช็กหายเอาไม่เป็นไรครับหรือว่าไม่ต้องจุดแล้ว ไฟแช็กหายไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเป่าก็ได้มาน้องดีเจมาร้องเพลง Happy Birthday นี่คือบ้านเรามีฟังก์ชันนี้ด้วยนะ
อ๋อฟังก์ชันอะไร
อยากจะบอก
อ๋อแสงสลัวสลัว
นี่
มา
นี่เอาน้องดีเจมาร้องเพลง Happy Birthday to you คุณพ่อมาเร็ว1 2 3
Happy birthday to you.
Happy เดี๋ยวสิ
ช้าๆสิ
ช้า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 หนึ่งสองสาม
อ่ะ 1 2 3
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday to you.
Birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to star
เป่าเลย
เดี๋ยว อุ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนจะตัดเค้กเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
ว่าไง
โอ้ย แกคือฆาตกรโรคจิตเหรอ
อ่ะพ่อกร
งอมีของขวัญด้วย
ไม่ใช่ของขวัญ
ของขวัญ
มัน
กล่องกระดาษธรรมดา
งอไม่เห็นจะห่อแบบอะไรเลยอ่ะแบบสวยๆงามๆไหนดูสิ
กล่องกระดาษแบบธรรมดาเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวอ่านเซโกะเฮ้ยคาดว่าน่าจะเป็นนาฬิกาโหกี่บาทเนี่ยโหน่าจะแพงน่าดูดีๆแป๊บนึง โหของแท้ครับ โอ้ อะไรเนี่ยโน้ตเหรอไม่ใช่
คู่มือเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบรับประกันอะไรเงี้ย
อ๋อมีใบรับประกันด้วยเหรอ อันนี้เหรอแทมทาราแลมแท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 มว้า
นี
ว
นาฬิกา
่
โอ้โห โอ้ยสีดำอ่ะคุณพ่อกรชอบ อย่าพึ่งก่อนสิโหนี่โหถูกใจมากถูกใจมาก
ดูดิ
โอ้โห จากสวยๆอ่ะไปเอาจานมาไปเดี๋ยวคุณพ่อผ่าให้จะกินตรงไหนไปเร็ว อ่ะ หรือว่าเราไม่ต้องผ่าเรามีอยู่3คนเอาช้อนมาเลยไหม
ตักเลยเหรอ
ตักเลย ไม่รู้จะผ่าทำไมใช่
ตัก เอาแล้วแต่คือผ่ามันจะได้เป็นชั้นๆไง
เหรอ
ลองผ่าดูไหมว่าข้างในแบบมันมีไส้หรือว่ามันมีอะไรไหม
ผ่าให้มันเป็นอย่างนี้เป็นเขาอย่างนี้นะ เออมันจะได้มีแบบ
ตามรอยตามรอย
มันจะได้มีแบบ หัวแบบเป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่ข้างในข้างในโอ้ นี่
อ๋อ
โอ้
เป็นช็อกโกแลต
เป็นเค้กช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต
นี่จากสไปเดอร์แมนตอนนี้กลายเป็นแพ็กแมนเลยอ่ะ
แพ็คแมนเลย
แพ็กแมน
ใช่
โอ้โห
เจ๊เอาช้อนมาไป
ไปเอาช้อนมาเร็ว
เอาช้อนมา
เอาช้อนมาเร็ว
กลายเป็นแพ็กแมนเลยใช่ไหม
เอาช้อนมาสิ
เดี๋ยวไปเอาเองก็ได้
โหนาย นี่นายไม่รอใครเลยเหรอ
ไม่รอเนี่ย
โอ้
สุดยอด อ่ะ <laughs> ไหนๆอร่อยไหมอร่อยไหมคุณพ่อคือบอกตรงๆว่าโดยปกติเราสองคนก็ไม่กินหวานใช่ไหม
ไม่กินใช่
คือถ้าผ่าแบบหมดมันเสียดายมากเลยนะ
เสียดาย
เอออยากเอาไว้แบบสวยๆอย่างเงี้ยแช่ตู้เย็นแบบเดี๋ยวขอดูดิ เฮ้ยอร่อย
ไหนตักมาให้ชิมบ้าง
คือเค้ก S&P อ่ะ มันเหมือนคือตรงเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆบราวนี่ ใช่ เป็นช็อกโกแลตที่ละลายแล้วมันตัดกับอันนี้รสหวานที่พอดีที่น่าสนใจมากลองดู นี่เชฟกระทะเหล็กหรือว่าอะไรเนี่ย โอเคไหมนี่อร่อยน้องดีเจมากินมาเร็วอยากเป็นสไปเดอร์แมนมานี่ วันเกิดคุณพ่อมากินเร็วไม่ค่อยมีใครกินหรอกเค้กอ่ะ พอแค่นี้ก็วิ่งกันไม่รู้กี่ร้อยกิโลแล้ว
จากสไปเดอร์แมนกลายเป็น
แพ็กแมน
พวกเรา3คนขอตัวไปกินเค้กก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดิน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 